รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลำบากลำบากพี่ก็วันที่ไม่มีตังค์เลยพี่ดูเท่ต้องแบบ เอาทองไปขาย ท่านทำ ทุกสิ่งทุกอย่างบุกป่าฝ่าดงเนี่ยเพื่อคนไทยไอเราเป็นส่วนเล็กๆมากก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะแบบ ลดภาระท่านหน่อย นะฮะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้ช่วยทหารอย่างเงี้ยทุกวันนี้เลยทำ ไม่ใช่ว่าเด็กสมัยนี้มันสบายนะเขาก็อาจจะต้องเจอเวทีประกวดมาหลายๆเวทีบางคนร้องดี ไม่มีโอกาสก็เยอะ โอ้โหเขามากรี๊ดเราเราก็แบบรักทุกคนแต่พอไปเจอข้างนอกไม่สนใจ คือเท่จะพยายามบอกทุกคนว่าเฮ้ย เจอใครก็ตามยิ้ม ความตายมันเป็นเรื่องไม่แน่นอน วันพรุ่งนี้เราอาจจะตายหรือนั่งๆอยู่วันนี้อาจจะช็อกก็ได้คือเขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเรื่องราวของแขกรับเชิญในคืนนี้นั้นต้องใช้คำว่า เมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขาคนนี้ในฐานะนักร้องน้องใหม่ที่สร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของวงการเพลงของเมืองไทยทีเดียวด้วยรูปแบบของการ สร้างศิลปินที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้นจนเกิดคำว่าป่าล้อมเมืองนักร้องสตริงที่ดังจากต่างจังหวัดและจนในที่สุดดังในกรุงเทพและดังทั่วประเทศวันนี้เขาหายหน้าหายตาไปจากแวดวงวงการบันเทิงก็ถือว่าหลายปีทีเดียวเขาไปอยู่ไหนทำอะไรและปัจจุบันกำลังจะทำอะไร
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป คงเป็นวิชามารพราพลานหัวใจหลายคน มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชองมีเรื่องใด คับใจเธอ เธอจึงมาเปลี่ยนไปง่ายได้ บอกมาสิ มีใครใหม่ เธอจึงมาเปลี่ยนใจจากฉัน
ขอต้อนรับคุณเท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆก็ได้เจอกันบ้างเป็นระยะระยะ
ครับผม
นะฮะแต่ถ้าเทียบกันว่าช่วงหนึ่งที่เราออกอัลบั้มออกงานเพลง
ครับ
มีหน้าตาออกไปในสื่อเยอะกับช่วงหนึ่งหายไปใช้ชีวิตอย่างอื่นก็เยอะ
ครับพี่ ครับผม
และช่วงนี้ก็กลับมาบ้าง
ครับผม
ก็เลยมาคุยกันว่าตอนที่หายไปไปทำอะไรเป็นอย่างไรย้อนอดีตนิดนึง20 กว่าปีที่ว่าสัก20เท่าไหร่ฮะตอนนั้นมาเป็นแขกในรายการเจาะใจ
จะ 25 ปีแล้วครับพี่
จะ25ปีตอนนั้นเท่ออกอัลบั้มชุดที่ 1ชื่อ
ครับตอนนั้นปี ครับผมชื่ออัลบั้มแด่คนหวังดีครับ
เพลงที่อยู่ในนั้นที่ดัง
โกหกหน้าตายครับ ก็คือเพลงที่ยังคงได้ยินต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังคุ้นเคยกันอยู่ใครยังไม่คุ้นเคย
ใช่ครับผม
หนึ่งนิดนึง
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์ เอาเมื่อสายไป
เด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 
เห็นไหม ขอเนื้อดิครับพี่
อ๋อจำเนื้อไม่ได้ <laughs> มันนานมาก <laughs> โอเคอันนี้ให้ท่านผู้ชมนึกออกว่าอ๋อเพลงนี้นี่เองตอนนั้นเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นครับที่คำว่าป่าล้อมเมือง
ครับผม คือป่าล้อมเมืองเนี่ย
ตอนนั้นย้ำก่อนนะไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่มีอะไรทั้งสิ้น
คือยุคนั้นเนี่ยจะเป็นที่บอกว่าเพลงสตริงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโปรโมทกันทางโทรทัศน์ก่อน แล้วก็แผ่นก็จะไปตามสถานีวิทยุต่างจังหวัด
ดังจากเมืองหลวงแล้วค่อยส่งออกไป
คือ เขาเรียกว่ายิงจากเมืองหลวงก่อน
รอบๆ
นะครับ
ฮะ
พอทีวีคนเห็นเยอะๆแล้วก็มันก็ ต่างจังหวัดเขาก็ค่อยๆหาฟังกัน
ว่าเฮ้ยนี่คือใครอ่ะทำไมชาวเมืองเขาออกทีวีเยอะเขาสงสัยคนเมืองชอบ
ครับผม ครับผม
เราลองฟังดูแล้วก็ชอบตาม
ใช่ครับ คือเขาเห็นหน้าตากันแล้วว่าคนนี้เฮ้ยสวยหล่อ เขาเลยไปซื้อเทปกันในยุคนั้น
นั่นเป็นสูตรของยุคนั้น
ใช่ครับ หลังจากที่เทปมาอัดอัลบั้มเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจอะไร เราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะมีโอกาส เฮ้ย เราจะมีโอกาสได้ออกทีวีเหมือนคนอื่นหรือไม่มีน่า มันไม่น่าเป็นไปได้ นะฮะ แล้วก็เลยเฉยๆไป แต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้น
สุดท้ายมันก็
3 เดือน
เพลงมันติด
เพลงมันติดไปละ
โอเคนี่คือเรื่องราวที่เป็นปรากฏการณ์ของยุคนั้นถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะเป็นโลกของโซเชียลมีเดียที่สร้างศิลปินดารามากมายอย่างที่เรารู้จักคุ้นเคยกันมีความสงสัยว่าเฮ้ยแล้วหายไปตั้งนานไปทำอะไรยังไงอ่ะมาอัปเดตเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ครับผม ครับ ครับผม คือตอนนี้นะฮะ ก็ถามว่าหายไปเนี่ยคือหายเฉพาะหน้าอย่างเดียว
ครับตัวยังอยู่
แต่ว่า ตัวกับเสียงยังอยู่พี่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเท่ก็ไปอยู่เบื้องหลัง
<laughs> โอเค ครับ
เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ค่ายเทปใหญ่ๆเหมือนสมัยก่อน
ไปเป็นผู้ผลิตเหรอ ผู้จัด
ทำอย่างนี้ครับพี่ต้องบอกว่าเราเนี่ยรับทำเพลงละคร อย่างที่ใช้บริการเท่มาตลอดนี่ก็พี่ตู่นพพล
คำว่าทำคือคุณร้องใช่ไหม
ร้องและทำดนตรี แล้วก็เท่จะมีทีมแต่งของเท่ต่างหาก
อ๋อ อ๋อโอเคก็อยู่เบื้องหลัง
ครับผม อยู่เบื้องหลังครับ
ทำอะไรอีกครับ
ก็ทำ
แต่งงานโอเคแต่งงานมีลูก
แต่งงานเลี้ยงลูก
ลูกอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้จะ5 ขวบครับ
5 ขวบ
เขาจะบอกทุกครั้งว่าเวลาออกรายการเนี่ยเขาบอกว่าพ่อต้องบอกด้วยนะว่าพ่อมีลูกอยู่ที่บ้าน
จ้ะ ทำไมอ่ะเขาพ่อชอบไปพูดว่าพ่อเป็นโสดหลายครั้งแล้วนะหนูดูอยู่อ่ะอ๋อรู้แล้วอันนี้มาจากไหน
<laughs> ไม่ใช่ ครับ
แม่มันสั่งไว้
แม่ฉัน เขาจะบอกเงี้ย
โอเค
แล้วพ่อได้บอกไหมว่าหนู
เอาบอกให้บอกเลยให้บอกเลย
อยู่หลังเวที คือผมมีลูกอยู่ที่บ้านนะครับชื่อน้องพริม
ครับชื่อ ครับ
ครับ
อายุ5 ขวบ
อายุ5 ขวบ
ทำอะไรอีกบ้างครับ
ก็ทำบริษัทให้เช่า OB
ครับอันนี้ของธุรกิจของแฟน
อีกอันหนึ่งของที่บ้าน ของที่บ้านที่เขาทำอยู่แล้วเป็นลูกเขย
ไปเป็นลูกเขย DBS นี่แหละกล้องเรานี่แหละมาจากเขาทั้งนั้นเลย
DBS แล้วเราเท่ก็เลยมาเปิดเป็นบริษัทพริมโปรดักชั่น
ทำอะไรครับ
เป็น OB แบบเล็ก
ราคาย่อมเยาวกว่า
ราคาย่อมเยาวกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าจะเช่า DBS เนี่ยบางทีมันต้องเป็นงานใหญ่
งานเล็กก็เป็นบริษัทพริม
ใช่ครับงานแต่งงานหรือว่างานเปิดตัวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้ของเราได้
โอเค ทำอะไรอีกตีกอล์ฟกินเงินผู้คนตามสนามกอล์ฟต่างๆอันนี้ได้ยินมาเข้าหู
ครับผม <laughs> อั นนี้มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์
ครับ
ไทยธนาวุฒิ
ครับ
ครับก็ไปตีก็เอาเงินมาแบ่งกันพี่แต่
ครับเหมือนโจรไงไม่รู้
เอามาทำบุญพี่
อ๋อมาทำบุญนะมาทำบุญโอเคแล้วอะไรอีกครับครบยัง
<laughs> ครับ ก็ มี
งานเพลงก็ไม่ทำเหรอ
พี่ งานเพลงทำพี่
นอกจากงานเพลงละครแล้วเพลงของตัวเองไม่ทำแล้วเหรอ
เพลงตัวเองเนี่ยก็ทำบ้างพี่แต่ว่าที่ทำแล้วก็ขายในตามคอนเสิร์ตเวลาเราไปร้องเพลงอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้โปรโมทใช่ไหมฮะแต่เวลาเราไปร้องเพลงเราก็จะบอกว่าพี่ผมมีอัลบั้มใหม่นะที่ผมทำขึ้นมาแต่ว่าอัลบั้มเก่าๆเนี่ยเท่ก็จะไปซื้อในราคาถูกมา
ครับ อืม
สมมุติว่าเท่ทางเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เขาปั๊มอยู่นะฮะเขารู้ว่าเราไปร้องเพลงเนี่ยเราต้องการซีดีไปขายเขาก็จะมาขายเราในราคาพิเศษคือสมมุติเขาส่งเท่มา50
อืมอืม ครับ
บาท
ครับ
เท่ก็จะบอกว่าพี่ครับทุน50 บาทผมขอ100ขายที่งานนะพี่ขอ 100 50 บาทเป็นทุนหักไว้เพื่อเอาไปซื้อแล้วมาขายใหม่แต่อีก 50บาท
ครับ แล้วกำไรไปไหนครับ
เอาไว้ไปทำบุญ
อ๋อแสดงว่าเป็นคนชอบทำบุญ
ครับผม เขาทำบุญพี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำมาโดยที่สังคมจะไม่ค่อยรู้
ครับ
คือเท่จะมีพี่ๆที่รักและเคารพกันเยอะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเวลาเขามีงานจัดงานหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเท่พี่จะจัดงานปีใหม่นะ
อืม
พี่มีงบให้เท่านี้สมมติพี่มีงบให้200,000
ครับ
เท่ไปชวนเพื่อนๆมาใครที่ว่าง
นักร้องต่าง
ดารานางแบบเก่าๆ
ๆครับ
ว่ามาเลยเอาเป็นเพื่อนเราอะที่สนิทอะ
ครับ
เอามาช่วยกันแล้วก็ใส่ซองให้เขาไป เท่เป็นคนจัดการแล้วกัน
ก็คือแจกงานให้เพื่อน
ใช่ครับ
ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคุณชอบทำบุญแล้วคุณก็ช่วยเหลือผู้คน
ครับ
เอาทำบุญก่อนมีอะไรบ้าง
ทำบุญที่ผ่านมาในที่ทำประจำเนี่ยก็มีมูลนิธิโรคหัวใจเด็กนะครับพี่ที่แบบไปช่วย
ทำแบบต่อเนื่องใช่ไหมทำมาเป็นเวลายาวนานแล้ว
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องพี่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ เด็ก ปากแหว่งเพดานโหว่
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำร่วมกับ พี่ที่สนิทคือพี่ต้นสุชาติชวังกูลแล้วก็พี่ชมพูเรา
ครับ ชมพูฟุตตี้นะครับ
ใช่ครับ ก็หาเงินไปช่วยทหารตำรวจตระเวนชายแดนที่พิการจาก
ครับ
สามจังหวัดชายแดน
ครับที่รักษาตัวอยู่
นะครับ ใช่ครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ
ครับอันนี้คือทำเป็นประจำ
ครับผมอันนี้คือทำทุกเดือนถ้าเท่ไม่ว่างพี่ต้นไปทุกเดือนอยู่แล้วเท่ก็มีหน้าที่หาเงินไปช่วยบ้าง
วิธีหาเงินคือ
ก็เวลาไปร้องเพลงก็หน้าเวทีเวลาเราได้ราง
บอกเลยว่าเอาของชวนกันทำบุญอย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับชวนทำบุญเลยครับ
ฮะ
แล้วก็บางทียังไม่มีใครขยับเองคนแรกเลย หนึ่ง
จริงป่ะแต่มันเป็นจิตวิทยานะ
จริงครับพี่ ล้วงมาก่อนพี่ครับ เนี่ยอ่ะเทศคนแรกเลย 1,000 บาท
ที่เหลือแล้วแต่พี่นะ
แล้วพี่คิดดูว่าเขาจะกล้าไหมที่น้อยกว่า1,000อ่ะเพราะเรายัง1,000เลยอ่ะแล้วที่เหลือผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ครับแล้วเราก็ไปตามมูลนิธิอะไรที่ว่านี้เหล่านี้ทั้งหมด
ครับผม พอกลับมาถึงปุ๊บเอาไปให้พี่ต้นเลย
อ๋อ
ให้พี่ต้น 2,000
ครับเว้ย
เวทีประกวดของแต่ละรายการเนี่ยมันเป็นการสร้างเด็กขึ้นมาปีต่อปี โอกาสของใครจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง ความตายมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นของเราวันหนึ่งที่เท่จะต้องแบบระลึกถึงคือ5 ธันวา
ผูกพันกับคำสอนของท่านยังไงครับ
พ่อถึงขนาดจะไปกู้เงินเขาเพื่อจะไปทำงานที่เมืองนอกสมัยก่อนซาอุกำลังดัง
อ๋อจะไปขุดทอง
แล้วคุณแม่เท่ก็หนักกว่าอีกเป็นเท้าแชร์เขาเบี้ยว
ถ่ายรูปปุ๊บโดนไอ้คนในรูปเนี่ยครับ เดินมาเตะป้าบหนึ่งที
ถ้าอยู่คนเดียวนะ ตื่นเช้ามาผ้าห่มคลุมอก ไม่น่าเลย
แหม
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา วันนี้ทุกผลิตภัณฑ์ตราช้างเรียกชื่อใหม่ว่า SCG
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีปลูกคิดปันสุขบ้านแป้นใต้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ สถานีนี้จะปลูกคิดปันสุขให้กับชุมชนนี้ และนำความรู้ไปแบ่งปันให้กับชุมชนอื่น เพื่อนำไปปรับใช้และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนได้อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ SCG รวมพลังชุมชนเปิดตัวสถานีปลูกคิดปันสุขบ้านแป้นใต้ ขยายผลโครงการ SCG รักน้ำเพื่ออนาคต จากฝายชะลอน้ำที่สร้างความสมดุลทางธรรมชาติ สู่การปรับกระบวนการคิด ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต และต่อยอดสู่ชุมชนที่เข้มแข็ง
พอเราฟื้นฟูป่าขึ้นมาได้น้ำมันก็ถูกบริหารจัดการ จากตัวน้ำเองนี่ก็ทำให้กิจกรรมต่างๆมันมาด้วย เป็นสวนที่มีความหลากหลายเขาก็เริ่มปลูกทุกอย่างที่กินได้
โอ้โห
กินทุกอย่างที่ปลูก
ขึ้นหมดเลย
<laughs> พอหลังจากพืชเสร็จปั๊บมันกลายเป็นสมุนไพรขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมเป็นสมุนไพรเป็นลูกประคบแล้วมีการบรรจุขวดกันเป็นน้ำมันอะไรต่ออะไรก็เป็นอุตสาหกรรมเภสัช ในระดับชุมชนเนี่ย
แล้วก็เพิ่มรายได้กับชุมชนด้วยนะครับ
นะครับ ครับแน่นอนที่สุดเลย
ก็ขอขอบคุณทาง SCG นะคะ รายได้จากสมุนไพรก็มาจาก SCG ที่มาสร้างฝายค่ะทำให้ผืนป่าฟื้นขึ้นมาก็ทำให้สมุนไพรที่ขาดหายไปเพิ่มขึ้นค่ะ
เพื่อพัฒนาคนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนสถานีปลูกคิดปันสุขจึงเกิดขึ้นครับ และ SCG ก็พร้อมส่งต่อความสุขเหล่านี้ ไปยังชุมชนอื่นๆ ทั่วประเทศ เพื่อความสุขที่ยั่งยืนต่อไปครับ